สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาแล่ปลากระพงนะครับไซส์เท่าไหร่กิโลครับเนี่ยไม่ใหญ่ประมาณแปดโลรประมาณแปดโลนะครับไซส์นี้โอ้สวยใหญ่ใครที่กำลังจัดแล่ปลากระพงนะครับก็ดูทำตามคลิปนี้ได้นะครับผมไม่ยากนะครับไม่ง่ายไม่ยากครับผม ถ้าเป็นแล้วก็ง่ายนะครับถ้าไม่เป็นก็ยากตอนแรกก็ตัดหัวออกก่อนนะครับนี่ก็หางเล่จากหางขึ้นมานะครับ่างนี้เลยยากนะครับ่า,ายกแบบนี้เลยครับทุกคนโอ้สวยมากว้าสวสดจริงๆ ก็กลับด้านนะครับมาผ่าฝั่งที่ฝั่งท้องนะครับนี่เลยครับมีต้องคมด้วยนะครับเส่ไหมพี่ใช่ครับอ๋อมีต้องคมด้วยนะไอคมก็ยังว่าแหละครับสูบปลาไม่ได้นะครับนี่พี่เขาเล่สวยมากเลย ติดก้างเลยนะครับวันนี้แล้วเดน,นิง้าครับใครเข้ามาดูก็คอมเมนต์ใครที่มีวิชาที่ว่าเลขเ,เก่งกว่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอคอมเมนต์นี่สงกันได้แต่ไม่แรงมากนะครับแต่พว่าพี่เขาก็สุดแล้วเนี่ยสวยมาก ขางอมออกหมดเลยแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับผมอ,อันนี้กิโลครับสองโลเปี้ยเหรือสองโลพอดีเป๊ะนะครับ ล้วนสองโลนะครับครึ่งโลนะครับเก้าครึ่งโลโลหก้อยห้าสิบหกร้อยได้ไหมลร้อยเยี่ยงเลยไม่ให้ก็ครึงโลไ,ได้าต่อโลหกรยนะครับปกติ6 5หก้อยห้าสิบ็ส่วนหัวส่วนหางครับส่วนหัวหรือส่วนหาง คาซาตุนหาหกผิดคุณเป็นกันไ่่สี่ร้อยสี่รเหรอสี่บาทนะครับสี<อ>่ร้อยสองอคุณไปรับสี่บาทเนี่ยแนวล้วนแล้วเมื่อกี้นั่นอเองไปพันพอดีเตาไปกี่ร้อยบาทนะครับตัว ขอจบิปเพียงเท่านี้นะครับรกดไาค์ุดติดตามไปด้วยนะครับผมข,ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ